สวัสดีครับ นะครับอ่าวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแชร์ความรู้กันหน่อยนะครับ อ่าวันนี้จะว่าด้วยเรื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกรอกดันสายพานของ Toyota Vigo นะฮะเครื่อง สอง เค ดี ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวเก่า ตัวเก่าที่ถอดออกจากรถ ลูกปืนมันดังครับอ่าก็ถึง ถึงอายุมันแหละนะครับ ก็เลยทำการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะครับยี่ห้อก็ยี่ห้อแท้นะครับ อันนี้เบิกศูนย์นะครับ เบิกศูนย์นะครับแกะกล่องนะครับ นะ ฟังแบบนี้เลย นี่ แกะกล่องแบบนี้มาเลยนะ หน้าตาเหมือนกันเดะเลยครับอ่ะ เหมือนกันเลยนะครับ อ้าวแต่ความแตกต่างมันแตกต่างตรงนี้นะ สังเกตรูตรงนี้นะครับ คือเวลาเราเสียบไปตัวน็อตยึดมันเนี่ย คือมันต้อง มันต้องมีอิสระนะฮะ ต้องเป็นแบบนี้นะครับอิสระตัวได้นะครับห้อยตัวได้เอา ยืดหยุ่นตัวได้นะครับแต่นะครับแต่ตัวนี้ ตัวที่บอกว่าเบิกศูนย์มาใหม่เนี่ย แน่นนะครับ มันแน่นนะครับ อันนี้แน่นเลยนะครับ ขนาดใส่ยังยังแน่นเลยฮะเนี่ย ไม่มีการห้อยตัวไม่มีการยืดหยุ่นนะฮะ นะครับมันแน่นนะครับเนี่ยใส่เข้าไปยังแน่นครับ สรุปนะครับไม่ผ่านนะครับตัวนี้ใส่ไปแล้วสายพาน หย่อนนะครับเสียงดังนะ ถ้าวิ่งถ้าวิ่งนานก็คงเครื่องพังอ่ะนะ อันนี้ก็เลยสงสัยอ่ะเลยถอดมาอีกตัวหนึ่งอ่ะ เออไม่ถอดอ่ะเออเบิกมาอีกตัวหนึ่งมาดูดิว่าเออมันจะเป็นเหมือนกันไหมนะครับหน้าตาเดียวกันเป๊ะเลยนะ เอา ใส่ลองดู ครับแต่ตัวเนี้ยห้อยตัวได้นะครับ เห็นไหม สรุปก็คือเป็นที่ อะไหล่นะฮะคุณภาพของอะไหล่ ข้างในนี้มันจะมีมีบูท สองฝั่ง ผมคิดว่ามันคงไม่ได้ center มันอะไม่ได้ศูนย์มัน นะพอใส่เข้าแล้วก็แน่น นะครับ ฝากไว้เป็นข้อมูลนะครับฝากไว้เป็น แนวทางนะครับสำหรับคน สำหรับช่างเพื่อนช่างที่จะเปลี่ยนนะครับให้ทำการตรวจสอบดูก่อนขนาดอะไรเราคิดว่ามันแท้นะครับอันนี้แท้ๆนะครับโตต้าเลยนะครับ อันนี้เบิกเบิกมาเลยครับ เนี่ย นะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับของเก่ายังดีกว่าเลยนะ ดีที่ เจอเจอปัญหาก่อนนะครับถ้าไม่เจอก็คง ใส่ไปลูกค้าไปวิ่งสายพานคงข้ามฟัน พังนะครับอ่าโอเคครับฝากไว้เป็นข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ